ยายสิเบิ่ง พาเบิ่งบรรยากาศยามเช้า ดอกหญ้า บรรยากาศยามเช้าหนาวหนาวเด้อพี่น้อง จ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า พาลงท่งลงท่าอีกแล้วเด้อจ้า
สวัสดีครับ
หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้าเด้อ
ลงสวยสวยแน่
มื้อนี้สวยสวย ไปธุระมา เอาลุ้นเบิ่งกับตากับยายเบิ่งสิหมานบ่จ้า นี่มาที่เก่าเด้อจ้า มา มา มาเปิดในกัน มาเมื่อยในกัน แฟนคลับทั้งใน ทั้งต่างประเทศหรือทั้งในประเทศเด้อจ้าเด้อ มาลุยเด้อจ้า ทั้งแฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่า ไป มา มา มาเจ็บแข้งเจ็บขาในกัน <laughs> มาหากลุ่มในกันเด้อจ้าเด้อ รักนะทุกคน ไป ตัวแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ ตัวแรกแหกหมาน นาน หมานแล้ว เขียด เขียด ได้อะ เอาอันใดเอาอันนั้นเนาะเจ้าเนาะ เมื่อวานก็เอาหอดกะปูหอดหยังมาป่นกิน แซ่บแซ่บแม่พี่น้อง ไป ลุยต่อ ตัวแรกแหกหมาน เพราะอีหยัง <laughs> มากับลูกสาว หมานบ่หมานก็ติดตามได้เลย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อ ตาทองมาหยังตาทอง หูกะปูติ กวนพึ่งเถาละหามีกบ <laughs> มาสวยๆ ได้บ่ได้ก็มาชิวๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาที่เก่า แม่นหยังเฒ่านั่น แม่งเก้าอีหยังนั่น ฮะ แม่นหยังเขาเอิ้นนั่นแม่นี่
ตะเก้าพี่น้อง
ตะเก้า แต่สมัยตาทองกำลังแบกข้าวเด้อจ้า ตาทองไปซอกเห็น <laughs> แต่กี้มีแฮงแบกข้าวแบกน้ำ แต่กี้เนาะเฒ่าเนาะ เออ แบกกุนๆ เลย ฮะ เขียด เขียดนะ ไห ตัวแรกแหก โอ้ เนี่ย ตัวที่สอง ไห ไห หมอบ หมอบดิ เปิด นี่ มาอีกแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า แต่กี้ถงใหญ่เด้เนาะ ถงปานเด้เนาะ ถงปาน ตะเก้าเอามา ได้มา อันนี้หากอเขียดกอกบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สมัยเดี๋ยวนี้นะ ใส่แต่ถุงปุ๋ยเนาะเฒ่า
ถุงปุ๋ย
สมัยเดี๋ยวนี้ อ้าว ลุยต่อ ไปจะได้เฒ่า ถึงแล้วนะ ป๊าดกา เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ นาน เออ มาหายากเนาะเฒ่าเนาะ ยามนี้ก็ต้องเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ
เมิดทุกอย่าง เอาแต่กัวอยู่
โอ้ เก้าจังซี่แหละ ไงขึ้นมาแม่พี่น้องเอ้ย ไงขึ้นมา ใส่ดังยาย ยังว่ามันเป็นเจ็บหมดล่ะ มันเป็นหยังอ้ายมันบ่พี่น้อง ยังว่า โอ้ย เฒ่ามาแล้วกะงอดแงดเป็นนั่นเป็นนี่เนาะพี่น้อง อ้าว ลุยต่อ
โอ้ เป็นลำดีเนาะ
ไม่หยังลำ ค่ะ กล้านะเฒ่า <laughs> อันนี้เลยเด้อจ้า นี่
ใหญ่ๆ น้อยๆ งามๆ ทั้งใหญ่ทั้งน้อย
นี่ อันใดก็กินได้หมดเลยเฒ่า ให้แต่หมานเนาะพี่น้องเนาะ เออ มื้อนี้ได้สำเร็จเก้าแล้วเฒ่า ไปอันนี้เด้ มาหาแต่หม่องเก่าๆ เด้อพี่น้องเด้อนี่ ที่ใหม่เมื่อวานไปก็ได้แต่กะปู ตัวนี้ยายมาหาที่เก่าเวลาเดิมเด้อจ้า หมานบ่หมานก็เป็นกำลังใจเลยเด้อพี่น้องเด้อ หากคือจังมันหมานแน่กว่าเมื่อวานแน่นอนเลยเขียดดู เมื่อวานได้สองโตคอหลอพี่น้อง มื้อนี้ได้สามสี่โตแล้วเนาะเฒ่า ตาทองวะ
มันดุด
ตาทองว่าดุดแล้ว ดุดแล้ว เอาพี่น้องเอาเลย ลุ้นเบิ่งมื้อนี้ยายสิได้กบบ่ เมื่อวานได้สองโต เอามาป่นที่กะปูก็อร่อยดี
ลุกไปบ่ได้ไหว
นั่น เอา ไอ้ ไอ้ นั่น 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 ทันบ่พี่น้อง ทันบ่ ทันบ่ตาทอง ทันบ่พี่น้อง
จ้างเอา
จ้างเอาบัดนี้
เอาเครื่องใหญ่เลยบัด
เออ อ่านคุ้มจนได้เด้อจ้าเด้อ อุ้ย ตัวนี้ ตัวตรงเลย
เสียงขี้นตัวตรงเลย
<laughs> พีนหาว
พีนของอ้ายหาว น้องสาวสิว่าจังใด
<laughs> นั่น ทันบ่ ทันบ่ ทันบ่เฒ่า ลัด ลัด ลัดเฒ่าบัดนี้ นั่น นาน นี่ ตรงอีหลีเนาะ นี่ใกล้ๆ เด้อจ้า เบิ่งใกล้ๆ เด้อ นี่ หมาน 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 ยายเปิดเปิงหมด นี่พี่น้องทันบ่น้อนี่ นี่ มันหลุดเข้านี่เลยเด้อจ้า นี่ นี่ เขียดว่า เฮ้ย นั่น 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 ทันบ่ ทัน นี่ ป๊าด ตัวนี้ ตรงๆ คือกัน ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ยายคุบมือเดียว ลูกเลยมาคุบจอย ทันบ่ นาน มาอีกแล้วเด้อจ้า มาอีกแล้ว นี่ เห็นบ่พี่น้องใกล้ๆ นี่ เออ มาน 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 มื้อนี้มาสวย นี่ฮ้อน แต่เมื่อวานเย็นลม วันนี้ฮ้อน เอ้า เอ้า ปล่อยก็ได้จ้า สิทันบ่น้อ
หยิบแงกแงกไป
อีหลีเนาะเฒ่า แงกแงกอีก
แม่นมันบ่
แม่นบ่น้อ เอ้า บ่แม่นก็ลุ้นเบิ่ง
เฮ้ย
นั่น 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 อุ้ย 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 เอา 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 ทันบ่น้อ
เห็นบ่น้อ
นาน ทันอยู่ เออ หมาน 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 <laughs> นี่ ตัวใหญ่เนาะ
เอานี่ตัว เอานี่ตัวบ่เห็น
พ้ออีกแล้วเด้อจ้า นี่ นี่ เออ มื้อนี้ หมาน หมานอีกแล้วจ้า
หมานรัวๆ เลย จุ๊บจุ๊บ
พ้อแต่เขียดอีจิกเลยพี่น้องเอ้ย เออ เสียงกา
เก้าโมงกว่า
เอา
คุบเขียด ทันบ่ดอกนี่
ไอ้
ติดลงบนนี่คุบไว้
มัวแต่แนมเมียติ
หายเลย
มื้อนาน มัวแต่แนมคนงาม
ใหญ่เลย
ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ขนาด
บ่ทันซ้ำ
คุบลงยังบ่เห็นเลย
ตาลายที่เฒ่า นั่น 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 นั่น
ของมันหลบ
นี่ นั่น โห หลบดี หลบดีดีทันบ่น้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นั่น ดูดไปแล้วได้เฒ่า บ่ทัน นั่น อุ้ย ทันอยู่พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย ฮ้อนแฮงเนาะเฒ่าเนาะ มาแตกซักๆ เลย
เออ งามๆ
เออ มีตรงงามๆ เลยว่าแต่สิบ่ทัน โอ้ย โอ้ย เมื่อย เมื่อย
จังหนีไม่
หมาน หมาน มื้อนี้ได้บ่ได้กะ ได้เท่าใดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้าน มัวแต่ไปเด้อ ออกมาช่วยได้เห็น ไปงานขาวดำเด้อจ้าเด้อ ญาติ ญาติ
พี่น้อง
ก็เลยไปกางเต็นท์กางหยัง
ตาทองไปกางเต็นท์กางหยังซอยเขา
ก็เลยพากันพัวมา เออ จะได้ก็เป็นกำลังใจ ลุย หาต่อ
หาแล้วก็สิไปซอยงานเขาต่อ
ไป กาก็ฮ้องดีดีมื้อนี้ เอาพี่น้อง เอา เอา
มันจะมาแนมตัวนี้
เอา ทันบ่
ทันแล้วเนาะ
ทัน ทัน เออ ตาทองทันอีกแล้ว
ทางไหนบุนี่
เห็นบ่พี่น้องใกล้ๆ
นี่ล่ะ เขามาบนนี้ สองตัว
นั่น นั่น
ตัวนั้นบ่แม่น
ทันละติ นี่พี่น้อง เออ มัน กาคือมาอ้อมแอวแอวฮ้องไห้จะได้มังเจ้าเฒ่า มาลำให้ฟังติ <laughs> ให้เบิ่ง นาน พี่น้อง พอปนแล้ว พอปนแล้ว มัน นั่น นาน
เสือที่จิก
นะ
อุ้ย ดุดดีคือเขียดนะพี่น้องเนี่ย
น่ะ เขียดอีจิกหน่อยนะเฒ่า
เต้นปั้นเขียด
ปล่อย นี่เต้นมาพี่ เอาอันนี้เฮ็ดดีๆ ในเต็นท์อยู่ ไม่เห็นแล้ว เขาขอเห็นเต็นท์เขาไปเลย ตรงใหญ่ๆ งามๆ เอามือ เอามือ ให้กบนะ เอา ออกกันนะ
จ้า
บ่ออกได้นี่ พี่น้อง กบ กบนี่ แท้แท้แท้แน่นอน เห็นบ่พี่น้องนี่
ตาทองเห็น ตาทองเห็นมันสิอยู่บ่จ้ะ
ยายลุ้นเด้อนี่ ไงมันเป็นจังซี่เลยจ้านี่ นี่งามๆ นี่ เอา ยายสิลุ้นเด้อบัดนี้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อยู่เลิกเด้อพี่น้อง อยู่ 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 เจ๋ว เจ๋ว เอาอันนี้มาทั้งเขา เสียม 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 สวัสดีจ้า <laughs> เยี่ยม เยี่ยมแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยว เอา ครับ เอาเบิ่ง พายเลยสิ เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังงาม เลขแห่งมาด้วยจ้าเด้อนี่ ป๊าดพี่น้อง ฮือ นี่ เหี่ยวแตกเลยจ้า มาแล้ว ของตาทองเจอ พี่น้อง ฮือ ไป เอาไปใส่เขา เอาไปใส่
ไปว่าบ่หมาน
พี่น้อง ฮ้อนแฮงเนาะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ กะแฟนคลับสู่ผู้สู่คนกะรักษาสุขภาพนี่เด้อจ้าเด้อ อากาศมันเปลี่ยน เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน อากาศมันเปลี่ยน ขนาดนี่ก็ยังบ่ค่อยม่วนคือกันเลยจ้ะ เจ็บคอนิดๆ โอ้ มา พี่น้องมาหานำกันนะเด้อ มาหานำกัน
เดี๋ยวจะหาหม่องหนึ่ง เดี๋ยวก็อยากพ้อ
นั่งป๊อกป๊อกก็ตามนี่กบเนาะ ป๊อกป๊อกป๊อกเนาะ ของไปไหน ไม่ไหน สุดแล้วเนาะ สุดแล้ว ยายเหลือก็หาทางพี้ ยายเหลือเถอะ <laughs> ยายจาไมก้า ตาทองก็หาทางพี้ ไป แม่นยัง ได้บ่พอ มาบ่ อ่ะ ลุ้น ลุ้น ลุ้น
ใช่ มันดูไปก็ได้
ได้อยู่พี่น้อง ให้หาคนละหม่องเด้อจ้าเด้อ
ทันบ่ละเฒ่า ดุดล่ะ ดุดล่ะ ดุดในหำล่ะ เอา เอา เข้าบ่ อยู่บ่เฒ่า <laughs> เข้าหม่องพอดี เออ โอ้ย มัน นี่ พ้ออีกแล้วจ้า ยายสิถ่ายเอาแต่ช็อต ช็อตพ่อๆ <laughs> พุ้น ถ้าพุ้นกะเคลียร์อยู่พุ้น <coughs> คุบเบิ่งเฒ่า คุบเบิ่ง
พอแล้วลูก พอแล้ว เอา เอา ไม่ปล่อยแล้ว กบ กบ กบอยู่ยังไง ตัวหนึ่งเด้อจ้าเด้อ นี่
นี่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง นี่ ป๊าด ตัวนี้พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ งามๆ เลย อุ้ย กบไงรั่วนี่ เดี๋ยวไงก่อน นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่พี่น้อง ยายหมานตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง นี่ ป๊าด นี่ นี่ เหี่ยวแตกจากเลยพี่น้องนี่ ตัวที่สอง อยู่ในไง หมานหมาน เหี่ยวบ่ทันเซาอยู่พี่น้อง
ขึ้นตาทอง อ้าว ใส่ครุ ใส่กระชัง
สู้เยี่ยมรักนะ จุ๊บจุ๊บ หมานจ้อย นี่
เพาะ ไม่ยังเพาะ เอ้า ทั้งฝุ่นเป็นหยัง
หมานพอแล้ว
นี่
หมานหมาน นี่พี่น้อง ป๊าด แกะปูเลยพี่น้อง มาแล้วตาทอง ป๊าด ตัวนี้ พี่น้อง เบิ่งเอาออกกว้างๆ นะ นั่น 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 โอ้ย มาเร็ว มาเร็ว
เพิ่น
หอบค่ะ
ยายเลนมาหาตาทอง
เอา จับ จับ
หมาน หมาน
นั่น
เอ้ย พี่น้อง ป๊าด ตัวนี้ อุ้ย อยู่ใน
ขาวจุนพูน
ขาวจุนพูนเลยพี่น้อง
<laughs>
เจ้า หมานหมาน
ดังปอกเลยบ่
ดึบ ดู
แอลดีเนาะยาย อุ้ยเหี่ยว พูนตาทอง
ตัวที่สาม
ตั้งแต่แต่
น้ำแตกเลยพี่น้อง หมานพี่น้อง มาแล้ว หมานอีกแล้ว
หาคนละหม่องเด้อพี่น้องเอ้ย ยายหมานอีกนะ
ปูมา
ฝุ่น
น้อยก็แซ่บคือเก่า
อ้าว ใส่ยาย
นั่น
ใส่ยายยกเบิ่ง
นั่น
โอ้ย หมานอยู่เด้อพี่น้อง รัวๆ เลย หม่องเก่าเด้นี่
เออ
หม่องเก่าถ้าหาได้ มันได้อยู่ดอกจ้า เพราะว่ามันเต้นออกเทื่อแน่ก็เต้นคุบบ่ได้เนาะ แม่น กบนี่วาสนาดีจังได๋ เพราะว่ามันอยู่ในไง
นี่
ได้หลายๆ อยู่เด้อจ้าเด้อน่ะ
ได้หลายอยู่
ได้หลายอยู่
จุ่มน้ำเสียโคตรหมด
<laughs> มันก็คือคนแหละ
มันเย็นนี่มันฮ้อนอยู่ นั่นนั่น เห็นบ่น่ะ
ได้หลายอยู่ ประมาณครึ่งโลนี่แหละ
อยู่
ครึ่งโลเลยนะ
ยายก็สิจบคลิปมาหาเขียดกับหากบ ไว้เพียงแค่นี้เด้อเจ้าเด้อ ผู้นี้เด้อจ้าเด้อ <laughs> ลิ้นพันละเด้อจ้า หายากยากเด้อจ้า คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายแน่เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ใจยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยอยู่ในตรงนี้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อ ขอบคุณที่รักยายกับตาทองนะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ติดตามคลิปต่อไปของยายกับตาได้เลยเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เทื่อสอง